เนี่ย ประมาณเนี่ย ผิดหรือถูกก็สู้มันไปก่อน มันสิสูงปานใดภูเขาปีนขึ้นไปก่อน เมื่อยก็พัก นี่คือความหมายของการที่เฮาอยู่เป็นมนุษย์ในโลกสังคมนี้ ในโลกปัจจุบันนี้ อย่าไปย้าน ผิดหรือถูกมันว่าไปนะ เราไม่ต้องไปกลัว ความจริงก็คือความจริง เป็นสิ่งที่ไม่ตาย อธิบายในเรื่องของพระ มีโยมถามเยอะมาก พระรับเงินได้ไหม นะฮะ คำที่จะพูดต่อไปนี้ ถ้าพูดตามหลักพระธรรมวินัยปิฎก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก หรือว่าในพระวินัยบัญญัติเนี่ย พระรับเงินไม่ได้นะ พระรับเงินไม่ได้เพราะเป็นอาบัติ เป็นวัตถุอนามาส ถ้ารับเงินก็ต้องเป็นนิสสัคคิปาจิตตีย์ เรื่อยมาเนี่ยเป็นอาบัติผิดศีล ถ้ามีคนถามก็บอกว่าพระรับเงินได้ไหม พระรับเงินไม่ได้ ทีนี้ก็มีคนโต้วาทีบอกว่าโพธนาว่า อ้าว ถ้าพระรับเงินไม่ได้แล้วจะเอาที่ไหนใช้ แล้วจะไปหาหมอไปเรียนหนังสือต้องใช้เงิน ต้องซื้ออาหาร ต้องอะไรเนี่ย อันนี้คืออาตมาจะอธิบายให้ฟังนะ ยังไม่ถึงเขตนั้น คนพูดแค่นี้แหละ พระทั้งหลายพูดแค่นี้แหละ โต้วาทีกัน โพนทนากันบอกว่า อ้าว ถ้าไม่รับเงินเนี่ย จะไปออกข้างนอกไปฉันข้าวฉันอะไรจะมีใครเลี้ยงไหมล่ะ ค่าน้ำค่าไฟจะมีอะไร อันนี้คือพระไม่อธิบายนะครับ คือพระไม่อธิบายในเรื่องของเงิน ให้กับโยมฟังว่าพระรับเงินได้ไหม รับไม่ได้ในพระวินัยปิฎก ในพระวินัยบัญญัติพระรับไม่ได้แน่นอน เป็นอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ แต่ทีนี้สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย มีนางมหาอุบาสิกาเนี่ย นางวิสาขามหาอุบาสิกาเนี่ยเป็นผู้เลิศ เป็นคนแรกเลย ที่ให้คนใช้ไปนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารทำบุญเลี้ยงพระวันเกิดของนางวิสาขา พูดให้ฟังก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าเรื่อง แต่คนใช้ไปแล้วเนี่ย เวลานั้นเป็นฤดูฝน น้ำฝนมันตกลงมา ฝนตก พระทั้งหลายที่อยู่วัดก็เปลือยกายอาบน้ำ นางทาสีก็วิ่งรีบมาบอกเจ้านายคือนางวิสาขาเนี่ยเจ้านายเจ้านายเจ้าค่ะ ไม่มีพระอยู่ที่วัดเลยมีแต่ชีเปลือย เพราะพระภิกษุไม่มีผ้าอาบน้ำฝนนะเปลือยกายอาบน้ำเต็มวัดไปหมดเลย อ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแต่นางวิสาขารู้แล้วล่ะว่าพระ แต่ทาสีไม่รู้ว่าพระเปลือยกายอาบน้ำแต่นางวิสาขารู้ว่าพระแน่นอน พอไปกลับไปครั้งที่สองก็หายหมดแล้วพระเข้ากับจำวัดหมดแล้ว เปลี่ยนผ้าหมดแล้ว คือเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ นางวิสาขาก็เลยไปกราบทูลไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไม พระบางรูปไม่มีผ้าหรือเจ้าค่ะไม่มี งั้นดิฉันจะ ถวายผ้าได้ไหมเจ้าค่ะ ได้ มันเป็นปัจจัยที่หนึ่ง เรียกว่าปัจจัยแล้วนะเริ่มแล้วนะพุทธเจ้าบอกว่า พระสงฆ์ที่อยู่ในพุทธศาสนานี้ อาศัยปัจจัยสี่จากโยมนะนางวิสาขานะ อะไรคือปัจจัยสี่เจ้าคะ พระพุทธเจ้าก็อธิบายให้ฟังว่าหนึ่ง อาหารการขบฉันสอง คือเที่ยวบิณฑบาตนี่แหละ สอง ที่อยู่อาศัย ปัจจัยที่สามก็คือ เครื่องนุ่งห่ม ผ้าไตรจีวรปัจจัยที่สี่ก็คือยารักษาโรค นี่คือปัจจัยสี่อย่างที่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในพุทธศาสนานี้ควรทำ ควรปฏิบัติต่อพระสงฆ์บำรุงพุทธศาสนา ให้ยืนยงคงอยู่ได้ถาวร โยมก็อยู่อาศัยปัจจัยสี่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโยมไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะ ปัจจัยสี่นะวิสาขานะเจ้าค่ะ นางวิสาขาก็เลยไปบอกสวามี พระเจ้าพาราณสีเนี่ย เป็นพระสวามีก็เบิกเงิน จะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ ภรรยาทั้งหลาย จะทำบุญเจ้าค่ะจะไปซื้อผ้าไตรจีวรซื้อสร้างเสนาสนะที่อยู่อาศัยให้พระสงฆ์เจ้าค่ะ ก็ไล่ให้ฟัง สี่อย่างเจ้าค่ะพวกเราจะต้องทำสี่อย่างถึงจะได้บุญ นางวิสาขาก็เลยนำเงิน ประมาณแสนกหาปณะหรือหมื่นกหาปณะนี่แหละ ไปซื้อไปสร้างเสนาสนะ ไปบำรุงครบสี่อย่าง ให้แก่พระสงฆ์ทั้งหลาย หลังจากนั้น นางวิสาขาก็ได้บุญได้ดวงตาเห็นธรรมก็ประกาศศาสนธรรมประกาศเผยแผ่ให้ชาวโลกรู้ว่าเนี่ย ปัจจัยสี่จะเกิดขึ้นได้เพราะเราซื้อของไปถวายพระ เห็นไหม มันก็เลยต่อมาเป็นปัจจัยสี่ ต้องอุบาสกอุบาสิกาก็คือต้องตั้งอยู่ในปัจจัยสี่เท่านั้น ที่จะทำบุญบำรุงพุทธศาสนา คือโยมมีเงิน ต่อมาในปัจจุบัน ปัจจุบันมาปัจจัยสี่คืออะไร ก็คือเงิน เงินนี่เอามาเนี่ย เอาเงินมาแปรสภาพเป็นปัจจัย เป็นปัจจัยทั้งสี่ 20 บาทก็แปรเป็นสภาพปัจจัยสี่โยม ให้เข้าใจตัวนี้นะ อาตมาจะอธิบายให้ฟัง พระไม่ได้รับเงินนะ แต่รับปัจจัยสี่ แต่โยมไม่บอกว่าเนี่ย เงิน 20 บาทคือปัจจัยสี่ แต่โยมต้องไม่ให้พระจับเงิน รับเงินไม่ได้ โยมต้องใส่ซอง ใส่ซองปัจจัยที่มันสีขาวๆที่บริสุทธิ์ เพราะมันของบริสุทธิ์ ไม่ให้พระแตะต้องเงิน คือรับมาแล้วเนี่ย รับซองปัจจัยมาแล้วเนี่ย ปัจจัยสี่เนี่ย แต่เขาไม่ใช่คำว่าสี่ลงท้าย เขาใช้คำว่าปัจจัยตัวเดียว คนก็เลยติดปากมาเท่าทุกวันนี้ว่า เอาปัจจัยถวายพระ ปัจจัยถวายพระ คือมันเป็นภาษาของครั้งพุทธกาล ปัจจัยสี่ คนก็เรียกเงินว่าปัจจัย ปัจจัย ปัจจัย แต่ทำไมเราไม่เรียกว่าเอาเงินถวายพระ ทำไมเราไม่บอกว่าเอาเงินถวายพระ เพราะมันเอาเงินถวายพระไม่ได้ มันเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ พระรับเงินไม่ได้ เขาก็เลยใช้คำเนี้ย แทนคำว่าเงินเนี่ยเป็นปัจจัย เพราะมันแปรสภาพเป็นปัจจัยสี่อย่างนะ เงิน 100 บาท <coughs> โยมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปซื้อสิ่งของที่มันเป็นทั้งสี่อย่างได้ ก็เลยใส่ซองปัจจัยเนี่ย 100 บาท ถวายปัจจัยสี่ให้แก่พระคุณเจ้า ให้ท่านไปจัดการเอง หรือไวยาวัจกร หรือสารถี ผู้ที่อยู่อุปัฏฐากพระพุทธเจ้าอ่ะ เป็นคฤหัสถ์อ่ะ ให้ไปแปรสภาพให้เป็นยารักษาโรค เป็นอาหารบิณฑบาต เป็นผ้าเครื่องนุ่งห่ม โยมจะถวายกี่ล้านกี่แสนกี่หมื่นก็ตาม เขาเรียกปัจจัยสี่หมดนะครับ เป็นปัจจัยสี่หมดเลย แต่จะไม่แปรสภาพได้อะไรก็ตามที่มันได้สี่อย่าง เงินจำนวนเนี้ย 20 บาทก็สามารถแปรสภาพเป็นสี่อย่างได้ 100 บาทก็แปรสภาพเป็นสี่อย่างได้ เรียกว่าปัจจัยสี่ ไม่ใช่เงิน ฉะนั้นพระสงฆ์ไม่ได้รับเงิน ให้เข้าใจตามนี้นะ ที่โยมถวายเงินก็จริง แต่โยมแปรสภาพเป็นปัจจัยแล้วนี่ ข้าพเจ้าถวายค่าน้ำค่าไฟคือเงิน แต่โยมไม่ได้พูดว่าเงินนะ โยมจะพูดว่าถวายปัจจัยสี่ ค่าน้ำค่าไฟ